ฮะ มามาแล้ว ปุ่น เอาพวน
อยู่กับเด็กๆอยู่กับเด็กๆ
ต้นไผ่ยักษ์ เฮ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับ กินไม่ได้นะลูก
มีสเต็ปอีกอะ บันไดเลยว่ะ
อันนี้นะวันนี้ ไปไปทุกคนเลยมาผมถ่ายฮะ
เอาให้อาก่อน
นำทางพ่อจ๋าไปเลย ตรงนี้เป็นไร่กาแฟนะเนี่ย โอเนกินไอติมเลยแล้ว
มันไข่ด้วย
เดี๋ยวไปส่งไปเติมไปลูกอ่ะ
มันต้นไม้
เมาเพราะว่าเราเราใช้ น้ำผลไม้แทนเหล้า มันเป็นม็อกเทล
สวยจะมัด
ครับอันนี้ดีกว่าครับนี่